สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเล่นชื่อคังครับ name cos ก็คือเจ้าชายชานมครับ
ครับ พี่แต่งเป็นตัวอะไรฮะ
เป็น sylus จาก Love and Deepspace ครับ เป็นร่างตอนที่เขาเป็นมังกรนะ
แล้ววันนี้เนี่ยอยากถามมากเลย ค่าใช้จ่ายในการแต่งตัวพี่นี่เท่าไหร่
อันนี้เป็นชุดเช่าครับ ก็1,000ครับ
การแต่งคอสเพลย์นี่อยากบอกว่าก็มีเช่าด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่งอย่างเงี้ยร้อนไหม
นิดหนึ่งครับ ถ้าไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ก็ไม่รอดครับ
อ๋อไม่รอดเหมือนกันนี่อยู่ในห้องแอร์เนาะแล้วพี่ไปทุกงานเลยหรือเปล่าครับ
อันนี้ก
ในการแต่งคอส็เพลย์
ไปเท่าที่ว่างครับ
อ๋อก็คือเท่าที่ว่าง
ก็คืองานไหนว่างก็ไป
ไม่ได้ทำเป็นอาชีพ
ใช่ครับ
คือใจรักอย่างเดียวเลย
ครับ
และอันเนี้ยอยากถามเผื่อน้องๆอ่ะชอบในคอสเพลย์นะครับ ถ้าเขาอยากเริ่มต้นเนี่ยเขาต้องทำยังไง
ศึกษาตัวละครการเช่าชุดหรือว่าซื้อชุดอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
อย่างถ้าเป็นคนตัวใหญ่หน่อยแบบผมเนี่ยอาจจะสนใจเรื่องการซื้อชุดเป็นหลัก เพราะว่าไม่ค่อยมีไซส์ที่แบบร้านปล่อยเช่า
แต่พวกท่าพวก character อะไรเราก็ต้องมีด้วย
อ่าใช่
เพื่อให้มันเข้ากับการแต่งคอสเพลย์
ใช่ครับ
ยังไงฝาก warp หน่อยครับ
สำหรับ Facebook ครับ Prince Milk Tea นะครับ Prince ที่แปลว่าเจ้าชายแล้วก็ Milk ที่แปลว่านมแล้วก็ Tea ที่แปลว่าชาครับติดกัน
ปิ้นมิวที
ใช่ครับ
ยังไงขอบคุณนะคร
คัรับ
บ